พยาธิปนเปื้อนมาในผัก 10 ชนิดที่เราทานกันอยู่บ่อยๆ เนื่องจากมีการวิจัยผ่านผลสำรวจในจังหวัดนครศรีธรรมราชค้นพบว่ามีผัก 10 ชนิดที่พบว่ามีพยาธิอยู่มากที่สุดค่ะ ในการสำรวจได้เก็บผักจากตลาดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีผักสดตัวอย่างการเก็บ 265 ตัวอย่างซึ่งนำมาสืบค้นต่อจนพบว่ามีการปนเปื้อนพยาธิในผัก 10 ชนิดนี้มากที่สุดดังนี้ค่ะ 1. ผักขึ้นช่ายฝรั่งหรือเซรารี่มีการปนเปื้อนพยาธิถึง 63.3% 2. ผักชีไทยมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 13% 3. ต้นหอมมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 13% 4. ใบบัวบกมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 12% 5. ผักชีฝรั่งมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 11% 6. สะระแหน่มีการปนเปื้อนพยาธิถึง 9% 7. ผักกาดขาวจีนมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 7% 8. ผักสลัดมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 4% 9. โหระพามีการปนเปื้อนพยาธิถึง 3% 10. ผักบุ้งจีนมีการปนเปื้อนพยาธิถึง 2% เหตุที่ค่าเปอร์เซ็นต์การพบพยาธิมากที่สุดตกไปยังผักขึ้นช่ายฝรั่งเพราะในขั้นตอนการเก็บผักขึ้นช่ายฝรั่งมาขายส่วนใหญ่นิยมจะเก็บแบบที่มีก้านยาวๆบางครั้งก็ยังมีรากติดมาด้วยจึงทำให้มีดินพร้อมไข่พยาธิติดมาด้วยเยอะนั่นเองค่ะ จากการวิจัยพยาธิที่พบมากที่สุดก็คือพยาธิปากขอพยาธิเส้นด้ายพยาธิแส้ม้าและพยาธิไส้เดือนอีกทั้งยังมีพยาธิไส้เดือนสุนัขที่คาดเดาว่าได้มาจากฟาร์มที่เจ้าของเลี้ยงสุนัขนั่นเองค่ะทำให้อาจเกิดการขับถ่ายลงบริเวณแปลงผักจนติดเชื้อไข่พยาธิได้ ถ้าใครยังชอบกินผักสดไม่ต้องกังวลค่ะเพียงแค่ล้างผักให้สะอาดก็สามารถลดจำนวนพยาธิลงได้ เอินเวย์ขอแนะนำนำผักสดมาแช่น้ำทิ้งไว้ 10-15 นาทีหลังจากนั้นเปิดน้ำให้ไหลผ่านและใช้มือล้างทีละใบผักนานประมาณ 2 นาทีวิธีนี้สามารถลดสารตกค้างและพยาธิลงได้อีกค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399